ร้านซ้งอะไหล่ยนต์วังน้อย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำร้านของเรานะคะ ว่าเราขายเกี่ยวกับอะไรบ้าง ที่ร้านก็ขายเครื่องยนต์นะคะ ดีเซลนำเข้าจากญี่ปุ่น หัวเก๋ง อะไหล่เครื่องยนต์ อะไหล่รถยนต์ อะไหล่หัวเก๋งต่างๆ ที่ร้านเรามีขายหมดเลยนะคะ ประตูหน้าต่างรังผึ้งแอร์ โครงหลังคาบันได ที่ร้านก็มีหมดนะคะ หม้อน้ำ ปะข้าง กระปุกพวงมาลัย เกียร์นะคะ เครื่องยนต์ สี่สูบ หกสูบ รถบรรทุก รถกระบะนะคะ ที่ร้านก็มีขายค่ะ สนใจนะคะ เข้ามาดูหน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ในเมืองใหม่เซียงกงวังน้อยนะคะ ซอยสี่ เข้าซอยที่มีตู้ เอ ที เอ็ม กรุงเทพหน้าปากทางนะคะ ตรงเข้ามาสุดซอยร้านเราอยู่ซ้ายมือค่ะ ตรงข้ามร้านดาวเซียงกง หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ ค่ะ หม้อลมเบรก แผ่นกันความร้อน เครื่องยนต์ต่างๆนะคะ มีทุกแรงม้าเลยค่ะ โครงหลังคาบันไดขึ้นหัวเก๋ง พัดลม สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ กรองอากาศนะคะ ท่อไอเสีย ปล่องหลังเก๋ง ถังลมเปล่านะคะ วงพวงมาลัย แกนวงนะคะ ถังน้ำมันทุกลิตรนะคะ เรือนไมล์ค่ะ มอเตอร์ยกกระบะ ท่อไอเสียนะคะ ชุดหลัง ขากระจก คอมแอร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท ที่ร้านเรามีขายหมดเลยค่ะ นี้เป็นของใหม่นะคะ ไฟหน้า ไฟท้าย กระจกมองข้าง หม้อน้ำมาค่ะ สายเกียร์ คันเกียร์นะคะ น้ำยาล้างเครื่อง แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายกันนะคะ สนใจก็ราคาถูกทักมาถามกันได้ค่ะ กรอบไฟนะคะ ก้านสูบ เบ้าบันได ไฟหน้าไฟท้าย ไฟในเก๋ง ไฟเลี้ยวมุมนะคะ ที่ร้านก็มีขายค่ะ กาบประตู ฝากระโปรงกันชน ไฟหน้าค่ะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ เก่าแท้เซียงกง ใหม่ก็นำเข้านะคะ มีทั้งใหม่แท้แล้วก็เกรดเทียบ โอ อี เอ็ม ค่ะ ค่ะ สนใจก็เข้ามาชมที่ร้านได้ค่ะ ร้านซ้งอะไหล่ยนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ